ดูคุณทักษิณสองวันวันนี้ top form ไหม
<laughs>
ผมไม่เรียกว่า top form แต่ผมคิดว่าท่านกินอะไรมาถึงมั่นใจขนาดนั้น ฟาดไม่ยั้งฟาดทุกระยะฟาดไม่เว้นคือสนุกนะถ้าอาจจะคะนองปากหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็แสดงให้เห็นว่าหนึ่งว่าคุณทักษิณเนี่ยหลุดพ้นจาก
อืม
กับดักความกังวลของของใครต่อใครหลายคนที่ว่าจะต้องระวังนั่นระวังนี่ไม่ละครับมาถึงจุดนี้ละใส่เต็มที่นะครับส่วนเรื่องนิติสงครามก็คงไปว่ากันข้างหน้าแต่นั้นผมคิดว่าตรงนี้เป็นการสร้างภาพให้เห็นว่าให้พลพรรคเพื่อไทยและแฟนคลับเนี่ยให้เกิดความเชื่อมั่น
อืม
ว่าคุณทักษิณมารอบนี้มาเต็มสูบมาเต็มกำลัง นะครับคือพูดง่ายๆว่าซื้อใจอะไรหลายๆอย่างซื้อใจในที่นี้คือนอกจากเชียงใหม่เนี่ยคุณทักษิณก็ไม่เคยไปลงหลับพักแรมที่ไหนใช่ไหมครับเลือกที่อุดรธานีนะครับที่เป็นสัญลักษณ์นะ
อืม อืม
ของพรรคเพื่อไทยสัญลักษณ์คนเสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่สุดในภาคอีสานซึ่งหากไม่เกิดการเลือกตั้งหกหกที่ก็แพ้ไปสามเขตเนี่ย อุดรธานีก็กลายเป็นพื้นที่หมุดหมายของการแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยแบบเชื่อขนมกินได้อะนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นการที่คุณทักษิณมาคราวนี้หนึ่ง หลายคนก็บอกว่าจะลงมาทำไมรู้ทั้งรู้ว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะตัวผู้สมัครในพื้นที่ก็มีความเข้มแข็งในตัวในเชิงประเจกตัวเองความนิยมในพื้นที่ของตัวเองเขามีอยู่แล้วแต่ว่าเอามาเป็นหลักประกันในเรื่องของการต่อยอดว่าถ้าสมมติชนะ
อืม
ก็ชนะเพราะแบรนด์ยี่ห้อทักษิณนี่แหละ แบรนด์ว่าเพื่อไทยนี่แหละใช่ไหมครับแต่ชนะที่ที่เนี่ยมันต้องต้องมีนัยยะของวงเล็บด้วยนะว่าต้องขยี้หรือชนะแบบแลนด์สไลด์แบบขาด
อืม
นะห่างกันแบบหลักแสนยิ่งดีถ้าเฉือนแค่หมื่นสองหมื่นเนี่ยเหนื่อยปาดเหงื่อนะคุณรัชพลพันพงศ์แต่ถ้าขาดแบบมีนัยยะเนี่ยเขาต้องการอธิบายความต่อนี่ไงคุณทักษิณมาช่วยเป็นการปลุกขวัญปลุกปลุกผีอะไรหลายอย่าง
อืม อืม
แล้วนอกจากอุดรธานีถ้าประสบความสำเร็จแล้ว พื้นที่ในการเลือกตั้งนายกอบจในจังหวัดอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องขอความช่วยเหลือนะครับให้คุณทักษิณชีพจรลงเท้าอีกครั้งซึ่งบอกว่าคุณทักษิณก็ยินดีที่จะลงพื้นที่งั้นแต่วงเล็บว่าต้องเป็นพื้นที่ที่ว่ารับประกันชัยชนะหรือมีอ่าอะไรความนิยมในพื้นที่ค่อนข้างพอสมควรนะ ถ้าเป็นคาบลูกคาบดอกแบบแบบเหมือนปทุมธานีเนี่ยเห็นไหมครั้งที่สองในคุณทักษิณไม่ไปอีกเลยเห็นไหมครับนั่นก็คืออันนั้นอีกแบบหนึ่งดังนั้นผมคิดว่าการเลือกตั้งรอบนี้คือต้องการให้ทุกสิ่งจุดโฟกัส พื้นที่สื่อพื้นที่ข่าวทั้งหมดเนี่ยไปโฟกัสอย่างที่คุณทักษิณเพียงผู้เดียว นะครับ
อืม
อืม
อืมอืม
อืมอืมอืมแต่เนื้อหาหลักใหญ่ใจความนี่มันมันอธิบายแนวทางของของคณะรัฐมนตรีของฝ่ายบริหารซะมากกว่านะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ซึ่งตรงนี้ผมผมก็กังวลนะแต่ผมก็เข้าใจว่าสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าการเมืองท้องถิ่นการเมืองระดับชาติมันถูกผูกก้อนผูกมัดจับกันแต่ในความเป็นจริงเราก็รู้ว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้มี ฤทธิ์เดชอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับหมายในแง่การกระจายอำนาจการมีส่วนร่วมการใช้ภาษีในพื้นที่ไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเนี่ยอันนี้บทบาทท้องถิ่นคือคุณทักษิณไม่ได้พูด detail งั้นคุณทักษิณไปบอกไปอะไรเกลียดพ่อค้ายาเสพติดทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับมันเหมือนว่าปลุกผีในสมัยยุคไทยรักไทยแล้วก็ปลุกขวัญกำลังใจว่ารัฐบาลคุณแพทองธารจะทำนู่นทำนี่เนี่ยแต่ไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ยคุณสราวุธเลือกคุณสราวุธไปเข้าไปเนี่ยจะได้อะไรอุดรธานีจะเปลี่ยนฉากทัศน์จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาอะไรแบบยั่งยืนในอนาคตเนี่ยไม่ได้พูดตรงนั้นแต่พูดถึงเรื่อง
อืม อืม อืม
infrastructure ของรัฐบาลที่ว่าจะทำมากกว่าหรือความสำเร็จนะฮะกองทุนหมู่บ้านอะไรตรงนี้มากกว่าเอาละอาจจะเชื่อมจิตเชื่อมโยงกับท้องถิ่นกันได้แต่จริงๆแล้วควรจะให้บทบาทท้องถิ่นหรือการให้ท้องถิ่นก็มีแสงบ้าง นะครับไอ้อย่างนี้ผมคิดว่ามันก็ทำให้ประชาชนสำคัญหลงผิดอะว่าในข้อมูลเฮ้ยโอเคแหละเลือกอ่ะเพื่อไทยเนี่ยแหละนะก็เหมือนเหมือนเลือกสสผมกังวลกลัวจะคิดเป็นแบบนั้นเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นต่อไปเนี่ยนะฮะคุณจะจับใครลงมาในระดับเลือกตั้งนายกอบจเลือกตั้งอะไรก็ได้ทำให้ท้องถิ่นไม่มีอำนาจต่อรองกับการเมืองระดับชาติใช่ไหมครับเพราะ
อืมอืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้อันตรายนะถ้าอย่างนั้นการเลือกเฟ้นคนที่มีคุณสมบัติกลับกลายว่าอาจจะกลายเป็นหุ่นเชิดหรือการที่สั่งการตรงได้จากรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหานะครับแล้วก็กลายเป็นว่าอ่าสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่า
อืม
แน่นอนคุณทักษิณทำแบบนี้คือทำให้พวกตระกูลทางการเมืองเนี่ยถูกกินรวบตามสไตล์ทักษิณนะฮะตระกูลทางการเมืองต้องวิ่งเข้าหา
ก็ต้องต้องเข้ามาก็ต้องเหมือนตีเมืองขึ้นนะเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่คือแต่ตอนเดิมเนี่ยการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันคืออ่าที่มั่นหมายหมุดสุดท้ายของผู้ตระกูลทางการเมืองที่จะใช้ต่อรองกับการเมืองระดับชาติหรือระดับภาคการเมืองถ้าสมมติว่า
อืม
นายกอบจเป็นตระกูลทางการเมืองแบบโทษนะครับผูกขาดแบบสิบปียี่สิบปีเนี่ยแล้วก็สสในเครือในกลุ่มเนี่ยแลนสไลด์ยกจังหวัดเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันต่อรองการเมืองระดับชาติได้ว่าเฮ้ย จังหวัดนี้ต้องมีรัฐมนตรีหนึ่งคนเอออย่างเงี้ยอันนี้คือความเข้มแข็งที่ท้องถิ่นมีความเข้มแข็งแต่ถ้าคุณทักษิณเอานโยบายตัวเองไปผูกให้ท้องถิ่นปฏิบัติตามหรือแนวโน้มคล้อยตามเพื่อไปใช้หาเสียงเนี่ยนั่นเท่ากับว่าอย่างที่คุณรัชพลพูดแหละคือการตีเมืองขึ้นเนี่ยจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นอันนี้ก็อันตรายนะครับว่าท้องถิ่นเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาคือความเหลื่อมล้ำอ้าวทำไมจังหวัดนี้พัฒนาแบบปลูดแบบไม่หยุดยั้งอีกจังหวัดนึงเนี่ยซึมกระทือเลยใช่ไหมครับมันก็จะเป็นความเหลื่อมล้ำนะให้เห็นเพราะฉะนั้นควรจะปล่อยให้ท้องถิ่นมีอิสระในการจัดเก็บภาษีในการเอาเนี่ยมาพูดว่าภาษีที่เก็บปีนี้จะได้เท่าไหร่จะไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ดีเทลรายละเอียดมันควรจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ
อืมอืม
อืมอืม
ก็อีกหน่อยนะเราก็จะเห็นสสก็มาจากบ้านนี้ตระกูลนี้อบจก็บ้านนี้ก็ตระกูลนี้อบตก็บ้านนี้ตระกูลนี้
อืม
เนาะมันก็ยึดเป็นอย่างนี้ไปเลยเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมนะ
แล้วมันจะกลายเป็นอย่างนี้ว่าคุณรัชพลพัฒน์พงศ์เพราะว่าถ้าแบบพวกสส big name หรือนักการเมืองเก่าอดีตรัฐมนตรีจะผันตัวเองลงไปเล่นการเมืองท้องถิ่นมากขึ้นไปคุมงบอ่ะ ส่วนระดับสสก็อาจเป็นแบบลูกพาเป็นลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้ลูกอะไรลงไปแทน
อืมใช่
มีความรู้จริงบ้างมากน้อยแบบไม่รู้อ่าดีเทลจบเมืองนอกใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
ความเก่าหรือการทำที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภานิฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย นะฮะมันจะทำให้คนแบบอะไร มีระยะห่างของความสนใจนะครับท้องถิ่นโอเคมันมันก็หวือหวาฟู่ฟ้าใช่ไหมครับว่ามีกิจกรรมสร้างความคึกคักมันอาจจะได้อย่างเสียอย่างใช่ไหมครับแต่เราถ้าเกิดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันเป็นของตายเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะว่าถ้าการเมือง
อืม อืม
ท้องถิ่นนะฮะจะตีผูกขาดแล้วก็สร้างอาณาจักรตัวเองแล้วผูกโยงกับพรรคการเมืองที่คิดว่าจะเป็นรัฐบาลแบบสืบเนื่องแบบต่อต่อต่อยอดยาวๆเนี่ย อันนี้ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยหมดทางเลือกนะถูกกดดันถูกด้วยระบบเครือข่ายอะไรแบบนี้นะครับ
อืม อืมใช่
อืมอืมอืม
คือคือมุมหนึ่งโอเคหมดทางเลือกถ้าเกิดเขายึดได้แต่อีกมุมหนึ่งยิ่งสร้างความขัดแย้งหรือเปล่าอาจารย์ในแง่ท้องถิ่นมันก็จะกลายเป็นเนี่ยอย่างที่เราเห็นตอนนี้เป็นแดงส้มสู้กันเป็นแดงน้ำเงินสู้กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับต้องเลือกแล้วก็ทำให้พวกท้องถิ่นก็ดีคือก็อาจจะดูกระแสแนวโน้มใครจะเป็นรัฐบาล
อืม
เขาจะมาส่งคนตัวเองหรืออาจจะเป็นปฏิบัติการ เหยียบเรือสองแคมานะครับ นึกออกไหมครับ
อืม
ว่าเฮ้ยผมยังอยู่กับพรรคท่านนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะส่งลูก
อืม
อืม
อืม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 นะไอ้การไปขึ้นเวทีปราศัยทางการเมืองของคุณทักษิณรอบนี้อาจารย์
ธานีเห็นไหมครับ อ่า อ่า
นะฮะมันมี
ใช่ครับ
การพูดถึงพรรคประชาชน
ผู้ ครับ
นะฮะอาจารย์อาจารย์มองไอ้ไอ้ไอ้ลักษณะทำนองนี้ยังไง
ใช่ ครับ ครับ คือของพรรคประชาชนผมคิดว่าก็คงไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นที่ตะวันตกนะคุณรัชพลพัฒน์พงศ์ นึกออกไหมครับแต่ยังไม่เขาคาดหวังว่าคะแนนจะดีดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนการเลือกตั้งนายกอบจที่ราชบุรี
ครับ อืม
นะครับการระดมสรรพกำลังอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่หัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อมาช่วยคุณณัฐพงษ์หาเสียงเนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นกิจกรรมที่เขาพยายามเอาละด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดไม่เยอะไม่มีทัพหลวงเหมือนกรณีของพรรคเพื่อไทยที่สามารถหนีคุณณัฐวุฒิมาปลุกผีมาปลุกความทรงจำการปราศัยแบบสนุกสนานแบบอย่างนั้นเนี่ยนะอันนั้นเขาก็ทำได้เท่าที่ทำ นะครับดังนั้นผมคิดว่าต้องยอมรับว่า พรรคประชาชนไม่มีฐานเสียงหัวคะแนนแบบระบบดั้งเดิมแบบพรรคการเมืองทั่วไปอันนั้นต้องเสียเปรียบว่าท้องถิ่นเนี่ยเขาเป็นรองทุกกระบวนท่านะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยคือถ้าคะแนนมันเติบโตอย่างมีนัยสำคัญมันก็ทำให้พวกตระกูลทางการเมืองหรือพรรคการเมืองที่ยึดโยงการเมืองแบบโลกใบเก่าเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะอันนี้คือประชาชนเขาเขาก็หวังจะตีพื้นที่ในหลายท้องถิ่นให้ได้แต่ต้องยอมรับเวลานี้เขายังเดินทางไปไม่ถึงก็คงใช้เวลาอีกนานพอสมควรที่ต้องลบลาปรบมือกับระบบเครือข่ายหัวคะแนนแบบเนี้ยแบบไทยๆเนี่ยเหนื่อย
อืม
นะครับซึ่งคุณต้องเรียนรู้อะนะครับว่าเห็นไหมเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่ากรณีจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งจะมีในเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยเราจะเห็นว่าท้องถิ่นเขาเหยียบเรือสองแคมนะตระกูลหวังสุภกิจโกศลลงในนามพรรครวมพลังอ่ะแต่ขณะเดียวกันหวังสุภกิจโกศลก็เป็นรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยเห็นไหมครับ
อืม ครับ อืม ครับ
เราจะเห็นว่าถ้าท้องถิ่น ตระกูลทางการเมืองมีความเข้มแข็งในตัวตัวเองเนี่ยจะทำอย่างนี้ได้แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องถูกถูกกินรวบอ่ะนะฮะซึ่งคุณทักษิณลงไปพื้นที่อย่างเงี้ยไปเลาะไปนอนที่อุดรคุณคิดว่าเขาจะชวนกันกินมาม่าหรือไม่ใช่แล้วนะก็อาจจะพบปะสังสรรค์พวกตระกูลทางการเมืองในจังหวัดอีสานทางตอนบนสสหรือพวกระดับท้องถิ่นระดับชาติเนี่ย
อืม
นี่คือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้ใกล้เข้าหาใกล้ชิดคุณทักษิณ นะครับมารายงานมาแสดงความใกล้ชิดมาแสดงความภักดีต่างๆไอ้ตรงเนี้ยระบบตรงเนี้ยเพื่อไทยได้เปรียบทุกประตูแต่ขณะเดียวกันพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้มีรูปแบบอะไรแบบนี้ก็คงทำได้แต่เวทีปราศัยเวทีกิจกรรมนะฮะในการอ่าเหมือนเวทีเสวนาครับผม
อืม อืมนะคือถ้าดูในทางการเมืองเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยนี่เขาพร้อมจริงๆนะ
ครับ
นะอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืมอืมถ้าเทียบกับพรรคการเมืองอื่นนี่มันโอ้โหนะฮะบางพื้นที่นี่แทบจะไม่ขยับเลยถูกไหมฮะ
ก็ ใช่ครับใช่ครับคือบางพื้นที่เนี่ยคือผมก็อยากจะรู้นะถ้าสมมติมีโอกาสทำผังชาร์ตเนี่ยไอ้พวกตระกูลทางการเมืองแล้วหรือค่ายการเมืองที่มีลำดับหักลำโค่นพอฟัดพอเหวี่ยงกันเนี่ย สู้กันแล้วจะเป็นยังไงอย่างเช่นเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยมีปะฉะด่ากันกี่จังหวัด นึกออกไหมครับ
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจมันจะชี้วัดถึงกระแสว่าแนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงเพื่อไทยยังมีแนวโน้มจะเป็นที่หนึ่งหรือภูมิใจไทยจะเข้าขึ้นมาเบียดเข้ามาทดแทนมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะมองกันเลยหันเป็นเหลียวมองเฮ้ยนะครับสนุกนะหรืออะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะครับการเมืองในขั้วปีกเดียวกันในที่ก็แข่งแข่งแข่งเป็นแข่งตายกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเห็นในอนาคตว่า
อืม อืม
ในการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยใครต้องคือในโดยเฉพาะฝั่งขั้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยใครจะเป็นที่หนึ่ง นะครับ
อืมอืมอืมเนี่ยพออาจารย์พูดมุมนี้นะผมนึกถึงเนี่ยปริมณฑลเนี่ยนะฮะจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนายกตู่อ่ะ
อืม
โอ้โหอันนี้ก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าสีไหนจะชนกับสีไหนนะแต่อย่างน้อยเนี่ยแดงส้มน้ำเงินนี่
ครับ
มีโอกาสฉะกันสูงนะ
โอ้ อีลุงตุงนางนะฮะใช่อีลุงตุงนางครับมันมองได้ทุกมุมนะใช่ไหมครับเพราะว่านะฮะเอาสายสัมพันธ์ในความสัมพันธ์เชิงปัจเจกอ่านายกตู่ใช่ไหมท่านก็กับสีน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างจะได้ใกล้ชิดใช่ไหมครับความสัมพันธ์เชิงปัจเจกในลักษณะความจะเป็นจะเป็นเครือญาตินะครับแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ขณะเดียวกันแลนสไลด์ของส้มก็รุนแรงมากเพราะมันเป็นเมืองสังคมอุตสาหกรรมสังคมชุมชนเมืองในขณะเดียวกันตระกูลทางการเมืองหลายตระกูลก็ไปอยู่กับเพื่อไทยโอ้มันก็เดายากนะครับอย่างเงี้ยครับผม
อืม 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 อืมอืมอืมสมุทรปราการเนี่ยนะใกล้กรุงเทพเนี่ยเนาะ
ครับ ใช่ปริมณฑลเนี่ยน่าสนุกนะในหลายพื้นที่นะครับเพราะความเป็นคนเมือง
อืมอืม
ความมันมีมันมีปัจปัจจัยหรือการเคลื่อนย้ายของคนเนี่ยนะคนกทมไปลงหลักปักฐานไปอยู่ในปริมณฑลเนี่ยมีมาก ดังนั้นไอการจะพึ่งพิงระบบการเมืองเครือข่ายแบบเก่าเนี่ยมันก็ไม่ไม่จะเป็นหลักประกันว่าจะชัวร์นึกออกไหมครับคนเขาเลือกเองได้เขาก็คิดว่าจะคาดหวังว่าท้องถิ่นจะเติบโตอย่างไร
อืม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าความได้เปรียบเสียเปรียบมันชี้ชัดว่าระบบการเลือกตั้งท้องถิ่นมันไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า
อืม
ดังนั้นตัวเลขที่คนจะไม่มีส่วนร่วมนะฮะมากๆโดยเฉพาะความเป็นคนเมืองหรือคน
อืม
educate เยอะๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมตรงนี้มากเท่ากับระบบจัดตั้งที่เป็นคะแนนมีฐานเสียงที่การเมืองแบบโลกใบเก่ามีคะแนนคาดการณ์เป็นกอบเป็นกำได้
อืม
นะครับอันนี้มันคือตัวชี้วัดความได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม
นะครับ
อืมอืมอืมนะเออมีผู้สันทัดกรณีบางคนเนี่ยก็บอกผมบอกว่าเอ๊ะนับวันเนี่ยนะการเมืองไทยเนี่ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะอาจารย์เนาะ
ครับ โอ้แน่นอนครับ
ประชาธิปไตยไทยเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วแล้วไอ้สิ่งที่กังวลที่สุดคือวิธีการไปถอนทุนหรือเอาคืนมันแนบเนียนขึ้นต่างหากอันนี้น่ากลัวที่เราจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
โอ้
เอาเอาจริงๆเงินเดือนสสเอาง่ายๆเนี่ยแสนกว่าบาทค่าผู้ติดตามอีกแสนรวมกันตีว่าสองแสนห้าไม่เกินเนี่ย
อ่า อ่า
งานศพงานบวชงานแต่งงานไปจิปาถาเนี่ยเอาจริงๆมันพอไหมไม่มีทางนะครับถูกไหมครับ
ครับ
อืมอืม
นอกจากว่าเป็นนักนักนักบุญการกุศลโดยเฉพาะเนี่ยเออมาเล่นการเมืองเพื่อทำการกุศลเนี่ยไม่มีใครคิดอย่างนั้นนะครับนะครับ
อืม อืมอืมอืมนะแหมอย่างนี้ต้องยืมคำนั่นแหละแล้วนะเฮงซวยนะใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาบางคนเขาบอกงบท้องถิ่นมันเยอะไงอาจารย์
ครับ
โอ้โห
นะ
มโหฬารนะ
อืม
อืม
แล้วแล้วพูดถึงก็นะมันรายได้ท้องถิ่นมันไม่น้อย
ใช่ใช่ก็ต้องดู
ใช่
นะ
ถูกไหมฮะรัฐอุดหนุนด้วยเนาะ
ใช่มันดูที่จังหวัดครับ
ใช่ไหมสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรอ่ะ
ใช่ต้องเป็นดู ใช่ครับก็ต้องดูเป็นเมืองที่มีความเจริญเป็นเมืองอามหานครเป็นเมืองนครเป็นแล้วใส่เงี้ยมันก็จะมีงบงบประมาณอะไรเงี้ยนะครับที่เข้าไปจัดสรรเป็นการเก็บภาษีนะครับแล้วก็มันก็ทำให้การยกระดับการพัฒนาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเนี่ย
อืม
นะฮะท่านใครเข้าไปกุมอำนาจตรงนั้นได้เนี่ยประชาชนความนิยมเขาก็จำได้เออเนี่ยเกิดขึ้นน้ำไม่ท่วมเพราะนะฮะนายกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับมันก็กลายเป็นคะแนนฝังใจ
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับอันนี้คือความได้เปรียบแต่ถ้าเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กหรือไซส์ลงมาหรือการเก็บเก็บภาษีได้น้อยเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ต้องพึ่งพิงยึดโยงกับพรรคการเมืองระดับชาติเข้ามามามีอิทธิพลเข้ามา อะไรมาอำนวยการในเรื่องการชี้นำในเรื่องกิจกรรมเคลื่อนไหวของท้องถิ่นนั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมครับ